และในที่สุดรายละเอียดตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนกุมภาพันธ์กาโร่ร่างที่ สอง หรือกาโร่ระดับ SSR บวกก็ได้ออกมาให้เราได้รับชมกันแบบชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เอาเข้าจริงก่อนหน้านี้ผมเคย Review ไปแล้วนะ แต่เนื่องจากปัจจุบันตอนนี้ที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ยเขาได้ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรายละเอียด skill ไปค่อนข้างเยอะกว่าเดิม เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับรู้ความสามารถใหม่ของเจ้าตัวกาโร่ร่างผมแดงแบบเต็มๆที่ปรับมาใหม่ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile ก็อย่างที่ทราบกันดีเลยว่าตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนในเดือนหน้าเนี่ยตัวละครใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วนั่นก็คือเจ้าตัวกาโร่ร่างผมแดงหรือกาโร่ระดับ SSR บวกนั่นเองส่วนณเวลานี้ข้อมูลของเขาหรือรายละเอียดของเขาก็ได้ออกมาให้เราได้รับชมกันแบบจัดเต็มอีกด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่แรกเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวกาโร่ร่างผมแดงเนี่ยจะเป็นสายต่อสู้อยู่ในเหรียญตาของนักบวชหรือถ้าเรียกกันง่ายๆเลยนั่นก็คือฝั่งฮีโร่นั่นเองแต่ในส่วนนี้ผมเองยังไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดมันเข้าเซิร์ฟเวอร์มาแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้สามารถไปเล่นในทีมของปีศาจได้หรือไม่เพราะว่ากาโร่ร่างผมแดงตัวนี้เนี่ยระดับ
Okay. Okay.
SSR บวกเนี่ยอาจจะมีลูกเล่นอย่างอื่นเพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดว่ามันเข้ามาแล้วอยู่ในฝั่งฮีโร่อย่างเดียวก็อ่ะตามนั้นก็แล้วกันนะส่วนรายละเอียด skill ต่างๆของเจ้าตัวกาโร่ร่างผมแดงก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่อีกด้วยโดยก่อนหน้านี้ผมเองก็เคย Review ไปแล้วในเรื่อง ultimate ของเขารวมไปถึง skill ติดตัวแต่อันนี้คือเขาปรับมาใหม่แทบทั้งหมดเลยยกเว้นการโจมตีปกติอันนี้จะไม่ได้ปรับมาเดี๋ยวเรามาดูของเดิมกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับ ultimate ของเขาเนี่ยเจ้าตัวกาโร่จะทำการโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์และถ้าหาก ultimate ของเขาติดคีขึ้นมาเนี่ยเจ้าตัวกาโร่ยังสามารถลบล้างสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษของฝั่งศัตรูได้ด้วยหนึ่งอันและลูกไฟในการใช้ ulti จากเดิมเนี่ยจะอยู่แค่หนึ่งลูกเท่านั้นเพราะฉะนั้นเวลามันมาเจอคอเกริวกันชุบที่มีโล่อมตะอยู่เนี่ยหรือสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษการโจมตีของเจ้าตัวกาโร่ก็จะแก้ทางคอตัวนี้ได้ดีอย่างมากต่อมาเรามาเปรียบเทียบกับ ulti ที่ปรับมาใหม่ซึ่งลูกไฟจะจัดไปเลยสองลูกและการโจมตีจะเหมือนเดิมเลยนะครับนั่นก็คือโจมตีใส่ตัวเป้าหมายรายเดียวแต่ damage มันจะแรงขึ้นจนถึง เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเพิ่มเติมมาจากเดิมตั้ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงมากๆและน่าจะเป็นตัวละครตัวเดียวที่โจมตีเป้าหมายรายเดียวที่แรงที่สุดภายในเกมณปัจจุบันตอนนี้อีกทั้งถ้าหากเขาทำการโจมตีแบบติด critical เขาก็จะทำการลบล้างสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษไปเลยจำนวนหนึ่งครั้งซึ่งในการโจมตีของเขาแต่ละครั้งเนี่ยมันสามารถแสดงผลอันนี้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในสนามโดยรวม skill นี้เขาก็จะปรับมาในเรื่องของลูกไฟในการใช้ ultimate แล้วก็ damage ที่แรงขึ้นกว่าเดิมมาตั้ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าร้ อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ไอการลบสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษเนี่ยจะถูกเพิ่มเงื่อนไขเข้ามาจากเดิมมันจะไม่มีการบอกนะว่ามันสามารถลบสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษได้กี่ครั้งแต่พอปรับมาใหม่คือมันจำกัดเลยนะครับว่าได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นแต่ไอหนึ่งครั้งตรงนี้เนี่ยผมเองก็ยังไม่มั่นใจนะว่าได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn หรือหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn หรือหนึ่งรอบเนี่ยตัวละครกาโร่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่โกงที่สุดนะ meta ปัจจุบันตอนนี้เลยแต่ถ้าเกิดลบได้แค่หนึ่งครั้งภายในสนามตัวละครตัวนี้ก็ยังพอมีความสมดุลอยู่เล็กๆน้อยๆเพียงแค่ว่ามันเกิดมาแก้ทางคอของเกริวกันชุบ เอส เอส อาร์ บวกเท่านั้นเองต่อมาจะเป็นในเรื่องของ skill passive ติดตัวซึ่ง skill นี้ก็ถูกปรับมาใหม่เหมือนกันจากของเก่าของเขาเนี่ยหลังจากที่มีตัวละครใดๆก็ตามทำการเคลื่อนไหวเจ้าตัวของกาโร่เนี่ยมันจะทำการเคลียร์สถานะ
Okay.
stun ออกไปให้ทันทีเลยและหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมของเจ้าตัวกาโร่เนี่ยทำการเคลื่อนไหวเจ้าตัวกาโร่ก็จะทำการไล่โจมตีแบบ ulti ด้วย damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ศัตรูแบบสุ่มที่มันเข้าสู่สถานะละเลยความเสียหายอยู่สูงสุดของการไล่โจมตีเนี่ยจะอยู่ที่สองครั้งต่อหนึ่งรอบต่อมาก็จะเป็นแบบของปรับมาใหม่นะครับซึ่งการล้างสถานะ stun เนี่ยมันยังไม่บอกนะว่ามันลบล้างให้เฉพาะตัวละครของตัวมันเองหรือสามารถลบล้างให้เพื่อนในทีมได้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ยังไม่ชัวร์แต่ในเรื่องของการไล่โจมตีแบบ ulti ยังมีเหมือนเดิมเพียงแต่ damage มันจะโดนลดลงมาจากเดิมอย่างมากเลยเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนอัตราการไล่โจมตีเนี่ยจะอยู่ที่สองครั้งต่อหนึ่งรอบเหมือนเดิมโดยรวม skill ติดตัวของเขาก็ถือว่าด้อยลงมามากกว่าเดิมพอสมควรเลยนะและการไล่โจมตีแบบ ulti ของ skill passive ติดตัวไม่สามารถอิงข้อมูลจาก skill ulti ตัวนี้ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าหากเราอยากจะทำการลบล้างสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษของฝั่งศัตรูเราต้องใช้ ultimate ตัวนี้เท่านั้นและอันสุดท้าย
Okay.
skill พิเศษอันที่สี่ระดับ เอส เอส อาร์ บวกในส่วนนี้เนี่ยเท่าที่ผมอ่านมาทั้งหมดน่าจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะสรุปโดยรวมทั้งหมดเท่าที่ปรับมาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ skill ultimate ที่มี damage แรงขึ้นใช้ลูกไฟมากขึ้นและก็เพิ่มเงื่อนไขในการลบสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษส่วน skill ติดตัวก็จะมีการไล่โจมตีที่ damage น้อยลงกว่าเดิมอย่างมากจากเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนอัตราการไล่โจมตีก็อยู่ที่สองครั้งต่อหนึ่งรอบเหมือนเดิมเลยเอาเป็นว่าในการปรับครั้งนี้ก่อนที่มันจะเข้าเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ถือว่าเจ้าตัวกาโร่ค่อนข้างที่จะโหดกว่าเดิมอย่างมากนะเพราะ ulti ของเขาที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนที่มันจะเข้าเซิร์ฟเดี๋ยวเรามาลองตีตัวละครกาโร่ร่างผมแดงสักนิดนึงละกันนะก็จังหวะนี้ก็ทำการปาดกันไปเลยหนึ่งดอกครับผมกาโร่โจมตีมาห้าหนึ่งทีโบ๊ะเข้าไปนะโดนกาโร่ล่างหนึ่งเคาะไปนะหนึ่งดอกบาคุซันปีศาจโจมตีไปโอ้โห
Okay.
เลือดแทบไม่ลดฮะคุณผู้ชมผมลืมปรับเอาสถานะป้องกันต่างๆของตัวละครของเขาออกนะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็โดนโจมตีกลับขึ้นมาครับผมสถานะบยทแบบพิเศษของผมนี่หายไปแล้วหนึ่งอันนะต่อมาเริ่มใน turn ที่สามครับผมเกลิกันชุบจัดไปครับสังเกตดูหลอดเลือดของเจ้าตัวกาโร่นะจะมีเม็ดสีส้มอยู่เม็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ความถึกของเขาเนี่ยจะมีมากกว่าเดิมเป็นอย่างมากเลยจากรอบแรกเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองเม็ดไอตอนมีเม็ดที่สองเนี่ยมันลดลงไปไวมากกว่าตอนมีเม็ดที่หนึ่งนะและเลือดของเขาเนี่ยแทบไม่ลดเลยนะฮะคุณผู้ชมเวลาเราโจมตีไป
Okay.
damage มันขึ้นนะแต่เลือดไม่ลดนะฮะดูดิเนี่ยไม่กระดิกเลยนะเลือดจัดไปอีกหนึ่งรอบครับผม ulti โดนเบาเหลือเกินอะตอมิกปาดไปโอ้โหกำลังจะตายแต่มีเด้งเลือดขึ้นมาใหม่อีก อะไรกันครับเนี่ยกาโร่ มึงโหดเกินไปแล้ว มึงเด้งสองรอบเลยเหรอเนี่ย ผมไปปรับอะไรผิดมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่คือมัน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 เด้งโกงมากนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอกดข้ามแล้วก็ไปตั้งค่าใหม่ดีกว่าเพราะผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูว่าไอ้เจ้าตัวกาโร่ตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้างแล้วมันจะโหดกว่าเดิมขนาดไหนเพราะฉะนั้นผมจะเอาอันนี้ออกให้หมดแล้วก็เลเวลตรงนี้ผมขอเป็นเลเวลหนึ่งก็พอเนาะไม่รู้ว่าจะตีจบไวไปหรือเปล่าแล้วก็สถานะพิเศษตรงนี้ของเราเนี่ยเอาออกไปเลยขอไปกันแบบช้าๆหน่อยนะเมื่อกี้มันเร็วเกินไปอาจจะพูดไม่ทันบ้างนะครับเริ่มแรกเนี่ยเจ้าตัวกาโร่ก็จะมาแบบเดิมๆเลยนะฮะมีหลอดเลือดตามปกติแต่จังหวะที่มันเสียเลือดไปเนี่ยมันจะมีการฟื้นฟูเลือดขึ้นมาใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีเม็ด gem ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาอีกสองเม็ดหลังจากที่เราโจมตีไปเนี่ยเลือดของเขาจะไม่ลดนะจนกว่า damage ของเราเนี่ยจะทำลายเม็ด gem อันแรกลงไปได้รวมไปถึงเม็ด gem อันที่สองแต่ในส่วนเม็ด gem อันแรกของเขาที่มันเต็มอยู่สองเม็ดเนี่ยจะทำลายง่ายกว่าเม็ด gem อันที่สองที่เหลืออันสุดท้ายเพราะ skill พิเศษอันที่สี่ของเขาระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยมันบอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเมื่อเริ่มต้นเกมเจ้าตัวกาโร่จะได้รับสถานะไม่ย่อท้อมาจำนวนสองครั้งนั่นก็คือเม็ด gem สีทองสองเม็ดพร้อมยังได้รับความแข็งแกร่งมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขีดค่าพลังชีวิตสูงสุดและหลังจากที่มันเสียเม็ด gem ไปแล้วหนึ่งเม็ดเจ้าตัวกาโร่ก็จะได้รับสถานะคุ้มกันแบบพิเศษมาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเลือดค่า เอช พี จากเดิมของมันเนี่ยขนาดผมเตะไปนะครับเมื่อกี้ damage คือเยอะมากนะยังไม่เป็นอะไรเลยนะฮะเม็ด gem รอบที่สองเนี่ยจะหายยากมากๆอ่ะโจมตีไปก่อนหนึ่งทีธรรมดาของเกริวกันชูบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับดูเม็ด gem ยังอยู่อะตอมิกปาดไปครับผมปับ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 เข้าไป damage คือแรงนะแต่เม็ด gem ยังไม่หายครับลองบาคุซันครับสับไปฮะจังหวะนี้ โบ้เข้าไปเต็มๆ damage อยู่ที่หนึ่งล้านแปดหรือสิบแปดล้านไม่รู้นะดูไม่ทันจริงๆเม็ด gem ของเขานี่ก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยนะอ่ะวัคซีแมนโจมตีธรรมดาไปครับผมจังหวะนี้เนี่ยก็คือตัวละครของเขาก็จะไม่มีอะไรแล้วแหละก็โดนโจมตีต่อไปเรื่อยๆได้แบบสบายๆนะเพราะว่าเม็ด gem ความถึกของเขาเนี่ยหายไปแล้วข้อดีของเจ้าตัวกาโร่เนี่ยผมเองก็เคยพูดไปแล้วนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นสายแท้งถึกอึดๆเอาไว้ยืนแนวหน้าเนี่ยได้ดีมากๆนะฮะอะตอมิกปาดไปอีกหนึ่งรอบแล้วก็มีการเด้งเลือดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง What the fuck นี่ขนาดผมไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรเลยนะสรุปแล้วไอ้เจ้าตัวกาโร่มีสถานะเกิดใหม่สองครั้งเหรอเนี่ยมันจะโกงเกินไปแล้วครับคุณผู้ชม ยิ่งถ้าหากเราเล่นกาโร่แล้วปั้นเลือดแบบจัดๆเลยนะปั้นเลือดแบบเพียวๆแบบยัดเลือดสุดๆอ่ะเราไม่ต้องไปเล่น damage เลยก็ได้สำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยเพราะว่า ulti ของเจ้าตัวกาโร่ร่างสองเนี่ยมันมีหน้าที่อยู่แค่อย่างเดียวนั่นก็คือการลบสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษของฝั่งศัตรูเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ถ้าเราจะปั้นหรือเล่นจัดๆเนี่ยแนะนำเล่นเป็น เอช พี หรือเพิ่มเลือดตัวนี้จะโกงและโหดมากๆแล้วก็เมื่อกี้เท่าที่ผมสังเกตรู้สึกว่าการลบสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษของเจ้าตัวกาโร่มันทำได้ทุกรอบด้วยฮะรอบละหนึ่งครั้งเดี๋ยวเรามาลองสังเกตดูกันอีกทีนึงนะบับโป๊ะโป๊ะโป๊ะติดขี้นี่ไงลบไปแล้วหนึ่งครั้งเห็นไหมเมื่อกี้แดงๆยาวๆคือมันลบสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษไปแล้วหนึ่งอันนะเริ่ม turn ที่สามจัดมากาโร่ร่างสองอย่าให้เสียครับผมจะขึ้นอีกหรือไม่ฮะจังหวะนี้บับโบโบโบนี่ไงขึ้นอีกเห็นไหมมันขึ้นอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ดูขึ้นแล้วนะเมื่อกี้มันลบไปแล้วนะฮะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปว่ะคุณผู้ชม มันลดสถานะไม่สะท้อนแบบพิเศษได้เรื่อยๆต่อรอบนะหรือเป็นเพราะว่าไอตัวกาโร่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นบอสในกิจกรรมมันเลยมีความสามารถเพิ่มเติมมามากกว่าเดิมเออน่าจะใช่นะคุณผู้ชมเพราะถ้าเกิดตัวมันเข้ามาในเซิร์ฟแล้วเป็นแบบนี้เลยเนี่ยโกงชิบหายวายวอดมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวประมาณวันที่หนึ่งหรือวันที่สองเจอกันแน่นอนสำหรับคลิป Review เจ้าตัวกาโร่ร่างผมแดงแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเองจะมีคลิปวิธีการเก็บเลเวลของเจ้าตัวฟุบุกิร่างที่สองตัวนี้ด้วยว่าทำยังไงให้ได้เลเวลเยอะๆและทำยังไงให้ได้เจ้าตัวฟุบุกิร่างที่สองตัวนี้แบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียเงินให้กับเกมแม้แต่บาทเดียวแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะสำหรับเรื่องรายละเอียดที่ปรับมาใหม่ของเจ้าตัวกาโร่ร่างที่สองใครที่ชื่นชอบไม่ชื่นชอบอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้เลยหรือถ้าหากมีข้อรายละเอียดอะไรสงสัยคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันยังไงก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน